ร้านกาแฟnutcoffee สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้าจะมาชง กาแฟดำนะคะ จะชงกินเองนะคะ วันนี้เนื่องจากว่า แม่ค้าค่อนข้างว่างนะคะ เพราะว่า โดน พายุ โนรูถล่ม <laughs> หนักนะคะ ตั้งแต่เมื่อวาน วันนี้ก็เลย ค่อนข้าง ว่างนะคะ <laughs> ก็จะมาทำกินเอง แล้วก็เมื่อกี้สั่งข้าวกล่องมาแล้วนะคะ แล้วก็ รอข้าวกล่องมาส่ง เดี๋ยวจะทำกาแฟรอนะคะ ทำเป็น กาแฟดำนะคะ กาแฟดำแม่ค้าใช้เป็นกาแฟเนสนะคะ แม่ค้าจะชอบกินกาแฟดำ แล้วก็ถ้าเป็นกาแฟสดแม่ค้าก็จะชอบกินเป็นอเมริกาโน่นะคะ เพราะว่าแม่ค้าไม่ชอบ เมนูที่ใส่นมเยอะๆนะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ ชอบเป็นแบบ ใส่น้ำตาลเฉยๆนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นเมนูพวกชาแม่ค้าก็จะชอบเป็น ชามะนาว ชาเขียวมะนาวอะไรพวกนี้นะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ อย่างแรกนะคะ แม่ค้าจะใช้ ผงกาแฟ1ช้อนนะคะ ประมาณนี้นะคะ ผงกาแฟ1ช้อน แล้วก็ตามด้วยน้ำร้อน น้ำร้อนก็จะอยู่ ที่ 150 ml นะคะ ประมาณนี้ อันนี้คือ 150 ml ก็ใส่น้ำตาลนะคะ น้ำตาลก็จะ1ช้อนปาดนะคะ ไม่ใช่1ช้อนพูนนะคะ ปาดออก หอม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กาแฟดำง่ายมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้ามา สักครู่จ้า ค่ะ ค่ะกาแฟดำนะคะ กับข้าวกล่อง ข้าวกล่องนะคะ เห็นไหมคะเปิดให้ดูว่าแม่ค้าสั่งอะไรมา ว้าว อะไรนะ ผัดกะเพราเครื่องใน ไข่ดาวนะคะน่าทานมากเลยค่ะ น่าทานด้วยกันค่ะเพื่อนๆ แม่ค้ากินทั้งกล่องเลยนะคะไม่ได้ กินกับกาแฟดำนะคะ ฟิน เป็นแม่ค้าขายน้ำก็ดีอย่างนี้นะคะอยากกินอะไรก็ ชงกินเอง <laughs> ค่ะ กินไข่ดาวก่อน ชอบกินไข่แดงมากๆมาค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่ค้าจะขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ อร่อย บ๊ายบาย